บุตรแห่งพระเจ้าผู้ถูกทอดทิ้งสุดแกร่งแห่งนคร ตอนที่ สามสิบสอง พบสัตว์ประหลาดวาฬกลืนสมุทรระดับอสูรที่เขต สิบหก นักสู้ในเขต สิบหก และพื้นที่ใกล้เคียง โปรดเตรียมตัวในการช่วยรักษาความปลอดภัยและอพยพประชาชนโดยด่วน ระดับอสูรเหรอ พันธมิตรแบ่งเมืองเคออกเป็น สามสิบ เขต ตามหมาก เขต หก สอดคล้องกับ ชายฝั่งทะเลทางตะวันออก เอ๋ แล้วก็สัตว์ประหลาดวาฬกลืนสมุทรถูกปกครองโดยราชาปลาหมึกหกตาระดับเทียนกัง ขอเชิญนักรบระดับเสวียนปังที่ไม่ได้รับภารกิจใดๆ มารวมตัวกันที่เขต สิบเอ็ด ภายใน สิบ นาที เพื่อกำจัดราชาปลาหมึกหกตา ออกจากชายฝั่งซะ ยังมีสัตว์ประหลาดที่เก่งกว่าจริงๆด้วยเหรอเนี่ย งั้นฉันก็ต้องไปให้ถึงที่ก่อนแล้ว ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยแฮะ ไอ้มนุษย์งี่เง่า ดูเหมือนจะลืมบทเรียนครั้งก่อนที่ข้าได้สั่งสอนไปหมดแล้วสินะ เพราะพวกมันยังคงกอบโกยจากทะเลอย่างละโมบ และก่อให้เกิดมลพิษ ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่แห่งทะเล ข้าจะต้องให้มนุษย์ชดใช้อย่างแสนสาหัส และพังพินาศไปในที่สุด โอ้มนุษย์ เรียกฉันหรือเปล่า จะรอให้ฉันพูดจบก่อนก็ไม่ได้ รีบไปตายซะจริงๆเลย งั้นก็ สมดังปรารถนา ไม่นึกเลยว่าจะพลาดแฮะ อาร์เจ็บเว้ย ตายซะ วิชาไฟ ถ้าไม่ดีแล้วความสามารถถูกควบคุม ต้องสู้ตัดสินแพ้ชนะ ก่อนที่นักสู้ที่รวมตัวกันจะมาถึง ดูเหมือนว่าคงต้องเพิ่มพลังไฟให้ใหญ่กว่าเดิมเสียแล้ว วิชาไฟ เผาหน้าผา ต้มทะเล นี่ก็จบไปแล้วนะครับ อืม ตอนที่ สามสิบสอง เนาะ ถ้าผมอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเคเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ลิ้งเพจใต้คลิปนะ